หาหมอหมอฉีดสเตียรอยด์เข้าในมือให้แบบอ่าข้างละสามพันหกพันนะคะอ่าก็ก็หายไปทีนี้พอได้ประมาณเดือนหนึ่งก็กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่พอเข้ามาอยู่ในระบบ เอ็ม เอส อาร์ ก็ค่อยดีขึ้นแต่ก็ยังไม่หายสนิทนะคะ แต่พอมาเจอพลัง
ค่ะ
QuantumMEC ตัวนี้อะค่ะ
ค่ะ
อ่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาค่ะ คือตอนนี้หายเป็นปกติแล้วค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อ่าเหมือนกระดูกมันโผล่ขึ้นตรงกลางนิ้วมือค่ะ เป็นนิ้วล็อกมันเหมือนพังผืดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็ยุบลงไปค่ะ
ค่ะ
พวกเส้นพวกอะไรอะค่ะ
อืม
ก็หายเป็นปกติแล้วค่ะ เช้ามาอย่างนี้ก็ก็ไม่มีปวดแล้ว แล้วก็งอมือลงได้ตามปกติค่ะ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ เอ็ม เอส อาร์ ขอบคุณรูปนามนี้ที่ให้มาเจอระบบ เอ็ม เอส อาร์ มาเจอพลังงาน QuantumMEC ค่ะ เอ็ม เอส อาร์ สุขภาพแข็งแรง เบาหวานก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ เอ็ม เอส อาร์ ขอบคุณขอบคุณสาธุค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ เอ็ม เอส อาร์ กุศลถึงพร้อมขอบคุณเนาะก็คือนิ้วล็อกเนาะเป็นปกติน้ำตาลก็ค่อยๆดีงามขึ้นเนาะขอบคุณขอบคุณค่ะสาธุสาธุค่ะ